ต่อไปดูทฤษฎีนะผมจะบอกก็คือว่า ตามหลักของมันนะ คุณจะเห็นเปิดตัวมาก่อนลิมิต x เข้าใกล้ a f x ส่วนด้วย gx ตัวนี้แหละที่คุณจะคิด มันต้องเป็นฟังก์ชันที่หารกันแยกนะ fx อยู่ข้างบน gx อยู่ข้างล่างถ้า เป็นยังไง ลิมิต x เข้าใกล้ a ของ fx เนี่ย เท่ากับ 0 หรือ infinity คุณจะใส่บวกหรือลบก็ได้นะตัวเนี้ย ผมใส่หรือบวกลบเลยแล้วกัน และ ลิมิต x เข้าใกล้ a gx เท่ากับ 0 หรือบวกลบ infinity ออกมาสักตัวหนึ่ง ก็จะได้อะไร จริงๆแล้วเลยแล้วกันแล้ว ลิมิต x เข้าใกล้ a f x ส่วนด้วย gx เนี่ย จะเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ a ของอะไร f prime x คือ diff มันอะส่วนด้วย g prime x แค่นี้เอง เนี่ยแหละหลักการ ของมัน ความหมายคุณเอามา diff เสร็จแล้วคุณต้องได้ค่าคงที่มาด้วย ถ้ามันยังไม่ได้ให้ทำต่อ ความหมายของคำว่าไม่ได้คือ มันยังเป็น0ส่วน0อยู่ยังเป็นตี้ส่วนตี้อยู่คุณต้อง diff ไปเรื่อยๆอ่ะ นี่คือทฤษฎีมันปั๊บบทพิสูจน์มีอยู่เต็มเลยคุณไปเปิดดูเอาก็ได้ไม่ได้ยากเลยเพราะฉะนั้นถ้าผมเขียนสรุป มานะ ลิมิต x เข้าใกล้ a ของ fx หารด้วย gx เนี่ยเท่ากับ0ส่วน0หรือว่า บวกลบตี้ส่วนตี้เนี่ยแล้วผมใช้สัญลักษณ์คณิตศาสตร์นะ ลิมิต x เข้าใกล้ a ของ fx เนี่ย ส่วนด้วย gx เนี่ยจะเท่ากับลิมิต x เข้าใกล้ a f prime x ส่วนด้วย g prime x ท้ายสุดมันก็คือ l l เป็นค่าคงที่ จะบวกกับตี้หรือลบตี้ก็แล้วแต่มันจะหาได้ ถ้ามันยังไม่เสร็จให้คุณดิฟไปเรื่อยๆแค่นั้นเอง ทฤษฎีมีอยู่แค่นี้ มันไม่ได้ดิฟผลหารด้วยเศษก็ดิฟเศษส่วนก็ดิฟส่วนแยกกัน ดูโจทย์ดีกว่า ทีนี้ผมจะให้ดูรูปแบบแรกก่อนนะผมทบทวนก่อนนะมันมีอยู่3รูปแบบหลัก ดู รูปแบบยังไม่กำหนดค่าทบทวนนิดนึง ปึ๊บคืออะไร0ส่วน0ตี้ส่วนตี้นี่คือรูปแบบที่1 infinity ลบ infinity กับ0คูณ infinity นี่คือรูปแบบที่2 0กำลัง0 infinity กำลัง0 1กำลัง infinity นี่คือรูปแบบที่3ผมจำกัดไว้3จำพวกไอ้จำพวกแรกเนี่ยไอ้นี่คือตัวหลัก ไอ้ตัว2กับตัว3อ่ะทำยังไงก็แล้วแต่ให้คุณแปลงมาเป็นตัวแรกให้ได้ให้เข้าทฤษฎีของโลปิตาลให้ได้ อันดับแรกผมจะใช้รูปแบบแรกก่อนเลยให้คุณเน้นเลย ตัวอย่างที่1ผมเอาอะไรเอาง่ายๆก่อนลิมิต x เข้าใกล้0 sin x ส่วน x ถ้าคุณเคยเรียนมาบ้างแล้วตัวนี้คือ1แต่อันนั้นมันเป็นทฤษฎีพิสูจน์แบบว่าเป็นอะไร sandwich theorem อะไรพวกนี้ที่แบบหาตัวบีบอัดหาอะไรของมันหรือ เป็นเรื่องสามเหลี่ยมภายในวงกลมนอกวงกลมของเขา อันนั้นเรื่องเดิมคุณไปดูเอาแต่วิธีนี้คุณใส่ diff เลยเนี่ยผมใส่ปั๊บเช็คก่อนนะเว้ยมันคือ0ส่วน0ถูกต้องเข้ากรณีละ x sin 0นะส่วนด้วย x เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทำจริงๆเกิดอะไรขึ้น คุณเขียนเท่ากับมาเลยปั๊บ ลิมิต x เข้าใกล้0 sin x diff ผมใส่ prime เลยนะใส่ dash ไปเลยนะ dash มันเขียนได้2รูปแบบอ่ะคุณจะเขียนตัว diff ก็ได้แล้วแต่ปรมาจารย์ของคุณนะเว้ยหรือ ผมบอกนะเว้ยไม่จำเป็นต้องเขียน2ตัวอย่างนะเว้ย ผมเขียนวงเล็บไว้หรือหน้าตา ลิมิต x เข้าใกล้0คุณจะเขียนอย่างนี้ก็ได้ diff sin x ส่วน x เนี่ย by dx ส่วนด้วย d by dx ของ x เนี่ย อย่างนี้ก็ได้เลือกเอาว่าปรมาจารย์คุณชอบแบบไหนหรือถ้าใช้ได้หมดคุณก็เลือกที่มันสั้นๆตามลำบากเลยว่าหน้าตาเป็นยังไง แต่ที่แน่ๆคุณรู้หรือว่า diff sin ได้อะไร cos x diff x อะไร1เสร็จแล้วไม่ต้อง diff ต่อละคุณแค่ใส่ค่าลงไป cos 0ส่วนด้วย1 cos 0คือ1เสร็จละ ถ้าคุณทำคล่องมองสักพักหนึ่งคุณมองตอบเลยปั๊บเสร็จแล้วเนี่ย diff ได้ cos นะได้1นะหรือถ้าจำได้มันตอบไปนานแล้วตัวนี้ แต่ผมแค่แจงให้มันละเอียดแค่นั้นเอง ตัวอย่างที่2นะ ลิมิต x เข้าใกล้1 log x ส่วนด้วย x ลบ1งานงอก x เข้าใกล้1อันเนี้ยไม่มันเสือกไม่มีในสูตรที่เคยเรียน diff ก่อนหน้านี้ดู X เข้าใกล้ 1 คืออะไร log 1เช็คก่อน ส่วนด้วย1ลบ1 log 1ได้ละ0ส่วน0ถูกต้องเข้ากรณีละ คุณ diff ได้ละ ลิมิต x เข้าใกล้1ผมใส่ตัว prime ไปนะปั๊บ dash ครับ x ลบ1 prime หวังว่าคงจำได้ diff log ได้อะไร log u by dx ได้ละ1ส่วน u du by dx ต้องจำได้ด้วยคุณต้องแม่น diff นะเว้ย diff มาตัวนี้มันไม่มีไส้ให้ diff ไม่เป็นไรเหมือนเดิม x เข้าใกล้ 1 ได้ 1 ส่วน x เฉพาะตัวบนนะ ส่วนตัวล่าง diff x ได้ 1 diff ลบ1ได้ 0 ก็คือ 1เขียนให้มันสวยหน่อย เนี่ยคำตอบก็ 1 เหมือนกันเห็นนะ จบแล้วไม่ได้ยากเลย เดี๋ยวจะดูไปเรื่อย เดี๋ยวขอลบกระดานแป๊บตัวอย่างที่ 3 นะ คุณลอกนะ ลิมิต x เข้าใกล้ 0 e ยกกำลัง x ลบ1ส่วนด้วย x หลักการของมันก็คือเหมือนเดิมเช็คก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนหลอก e กำลัง0ลบ1ส่วน 1 e กำลัง0ได้ 1 เนาะ เอ้ยส่วน0ขอโทษ พูดง่ายมันคือ1ลบ1ส่วน0นั่นก็คือ0ส่วน0ใช้ได้ เช็คผ่านแล้ว เป็นรูปแบบยังไม่กำหนดค่า จริงคุณควรเขียนนะ เขียนบอกว่ายังไม่กำหนดค่า และเริ่มทำลิมิต x เข้าใกล้0 diff e กำลัง x ลบ1เนี่ย dash ไปส่วนด้วย x prime ไป หน้าตาคุณก็เห็นแล้วได้อะไร diff e กำลัง x อ่ะเดี๋ยวผมเก็บไว้เขียนสูตรให้ ตรงนี้แล้วกันในกรอบ diff e กำลัง u by dx ได้ e กำลัง u du by dx ต้องแม่นนะเว้ย ลิมิต x เข้าใกล้0 diff มาปั๊บก็ได้ตัวเดิมมาแล้ว มันไม่ได้มีไส้อะไรให้ diff เลย diff ลบ1ค่าคงที่เป็น0 diff x ได้ 1 เสร็จแล้วเนี่ย e กำลัง0ส่วน 1 ก็คือ 1 ส่วน 1 1 อีกแล้วแม่ง เยอะเว้ย เสร็จเห็นไหมไม่ได้ยากเลย ตัวอย่างที่ 4ทำไง ลิมิต x เข้าใกล้0 e ยกกำลัง x ลบ1เหมือนเดิม แต่ขอส่วนด้วย x กำลัง3ดูดีๆนะเว้ย เข้าใกล้0อันนี้คุณก็เห็นละ e กำลัง0ลบ1ส่วนด้วย0กำลัง3คือ0ส่วน0แหละ นี่ก็ยังไม่กำหนดค่า นี่เขียนบอกนี้จะเยี่ยมมาก เท่ากับ diff เหมือนเดิม ลิมิต x เข้าใกล้0 e กำลัง x ลบ1 prime ส่วนด้วย x กำลัง3 prime ลิมิต x เข้าใกล้0 diff ตัวนี้เหมือนเดิมนะ e กำลัง x คล้ายๆข้อตัวอย่างที่ 3 ส่วนด้วย diff x กำลัง3 3x กำลัง2ทำต่อด้วย e กำลัง0แทนค่าละส่วนด้วย0 e กำลัง0มัน1นะ1ส่วน0นะ มันมีคำถามด้วยว่า0ฝั่งไหน ไม่ว่าคุณจะใส่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาไปฝั่งลบหรือฝั่งบวกอะเข้าไปใน x กำลัง2มันก็จะได้0ฝั่งบวกเสมอ เพราะมันกำลัง2นั่นเอง เหมือนกับสิ่งที่คุณเห็น0ฝั่งนี้ก็จะเป็นผมเขียนตรงนี้ก็ได้0ฝั่งบวก1ส่วน0ฝั่งบวกได้ infinity อันนี้คุณต้องแม่นเรียนมาแล้วนะเว้ย เรื่องก่อนหน้าเลยเนี่ย ต่อไปตัวอย่างที่ 5 ลิมิต x เข้าใกล้0ฝั่งลบ tan x ส่วนด้วยอะไร x กำลัง2เช็คก่อนอันดับแรก tan 0 tan 0ก็คือ0นั่นแหละเพราะ sin 0เนี่ย0ส่วน0ถูกต้องแล้ว ยังไม่กำหนดค่า ปั๊บได้ละ diff ผมจะเริ่มใช้ตัวแปรน้อยลงแล้วนะ ใช้แบบว่าคุณจะเขียนตัว prime หรือตัว d เปลี่ยนแนวมั่ง ตัวนี้มั่ง มันต้องเป็นหมดเว้ย เนี่ย diff tan ส่วนด้วย diff x กำลัง2 by dx ขอประหยัดบรรทัดหน่อย ลิมิต x เข้าใกล้0ฝั่งลบ diff tan ได้ sec กำลัง 2x อันนี้ diff ตรีโกณด้วย diff x กำลัง2ได้ 2x มันมีคำถามว่าสิ้นสุดหรือยัง คุณต้องใส่ไป0ฝั่งลบ sec กำลัง2ของ0ฝั่งลบนะ ส่วนด้วยนี่ไปแอบแทนเอาก็ได้2คูณ0ฝั่งลบ sec กำลัง2ของ0ฝั่งลบ มันจะได้ค่าบวก1เพราะว่า cos มันคือ1 sec มันคือ1ส่วน cos นั่นเองก็คือ1นั่นแหละ ส่วนด้วย0ฝั่งลบ ไอ้บรรทัดเนี้ยคุณจะไม่ต้องเขียนก็ได้นะ แล้วแต่ปรมาจารย์คุณอะชอบแบบไหน จริงๆแล้วคำตอบมาปั๊บ1ส่วน0ฝั่งลบ แอบเขียนให้เขาตรงนี้ก็ได้ ลบ infinity มันแล้วแต่ปรมาจารย์คุณอะ คุณสามารถกระโดดข้ามช็อตมาปั๊บแล้วก็ตอบตุ๊บได้ แล้วแต่จะเขียนตรงนี้หรือไม่แค่นั้นเอง ตัวอย่างที่ 6 ลิมิต x เข้าใกล้ infinity log x ส่วน x โอ้ชัดเจน log infinity คุณดูจากกราฟ log ผมจะวาดกราฟให้ดูประกอบด้วยกราฟ log หลายคนแม่งมองไม่ค่อยออก x y นี่คือกราฟ logarithm มันจะไปเงี้ย เป็น log ของฟังก์ชันเพิ่มนะเว้ย นี่คือ y เท่ากับ log x สังเกตว่าถ้า x วิ่งเข้าไปที่ infinity ค่า y จะเป็นไง พุ่งขึ้นเรื่อยๆ นั่นคือ log infinity มันก็ได้ infinity เนี่ยแหละ ส่วนด้วย infinity ปกติ แล้วก็เป็นรูปแบบอะไร ยังไม่กำหนดค่า ผมขอกระโดดข้ามมาทำตรงนี้ปั๊บ ก็ diff ปกติดิ x เข้าใกล้ infinity จะ diff นะ ผมขอไหนๆตรงนี้ว่างหน่อย ขอเขียนสูตร เหมือนเดิม เมื่อกี้ก็เขียนมาแล้ว diff log u by dx ได้ 1 ส่วน u du by dx ใช้บ่อยนะเว้ยตัวเนี้ย ได้ละ diff เลยแล้วกัน diff ตัวบนนะ log ได้ 1 ส่วน x diff ตัวล่างได้ 1 เหลือแค่นี้เอง เหลืออะไรเนี่ย 1 ส่วน x เฉยๆ ลิมิต x เข้าใกล้ infinity 1 ส่วน x 1 ส่วน infinity 0 เสร็จแล้ว แอบเขียนก็ได้อะเลข 1 หารด้วยมูลค่ามหาศาลมาก 1 ในพันล้านล้านล้านคิดโซ่แม่งไม่มีดีกว่า ก็คือ 0 จบ เดี๋ยวขอลบกระดานครับ